สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆฝึกนั่งสมาธิประกอบท่าทางในโครงการเสริมสมาธิสร้างปัญญา ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้และฝึกปฏิบัติไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ จะมาฝึกสมาธิให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ การฝึกสมาธิเป็นการฝึกฝนทำให้จิตใจสงบสุข อารมณ์ดี มีจินตนาการ และมีความคิดสร้างสรรค์ การฝึกสมาธิในวันนี้มีทั้งหมด 6 ท่า เรามาเริ่มฝึกสมาธิไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่าเตรียมนั่งขัดสมาธิ มือวางไว้บนเข่าทั้งสองข้าง หลังตรง ท่าที่ 1 ยกมือซ้ายขึ้น ข้อศอกตั้งตรง ปลายนิ้วตั้งอยู่ระหว่างไหล่ ท่าที่ 2 ยกมือขวาขึ้น ข้อศอกตั้งตรง ปลายนิ้วตั้งอยู่ในระดับไหล่ ท่าที่ 3 เลื่อนมือซ้ายลงมา หงายมือวางอยู่ระดับเอว ท่าที่ 4 เลื่อนมือขวาลงมา หงายมือวางอยู่ระดับอก ท่าที่ 5 เลื่อนมือซ้ายวางลงบนตัก ท่าที่ 6 เลื่อนมือขวาลงมาทับมือซ้าย แล้วค่อยๆหลับตาสงบนิ่ง อย่าลืมทบทวนท่าทั้ง 6 ท่า แล้วไปฝึกสมาธิกันนะคะอ้อเด็กๆ อย่าลืมส่งภาพหรือคลิปวิดีโอการฝึกสมาธิมาทักทายคุณครูและเพื่อนๆ ทางกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ